แล้วอย่าง SAMTEL ล่ะครับ แนวโน้มครึ่งหลังของปีนี้น่าจะดีขึ้นได้บ้างไหมครับ
ก็น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกเยอะนะครับ
ครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ซึ่งในเดือนนี้ก็ได้เซ็นงานกับกทมไปแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการรอเซ็นอีก
อืม
2-3 โครงการใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะมีมูลค่าถึง 4-5 พันล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ซึ่งคาดว่าในเดือนกรกฎาคมก็น่าจะเซ็นได้นะครับ
ครับ มีงานออกมาเรื่อยๆไหมครับ งานของภาครัฐ
ก็มีมาเรื่อยๆครับ มันก็จะสะดุดในช่วงต้นปีหรือปีที่แล้วปลายปีไปบ้างนะครับ
ครับ
เรื่องของนโยบายอะไรต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีงานออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืมครับ
ก็ประมูลงานเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่างานที่อยู่ในปลายปีนี้แบ็คล็อกที่อยู่ในมือก็น่าจะมีเกินหมื่นล้านนะครับ
อืม ครับ โดยรวมเราตั้งเป้าหมายปีนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
เมื่อปีที่แล้วเราก็ตั้งเป้าหมายว่ายอดขายรวมจะประมาณ 30,000 ล้านนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม แต่ยังคงเป้าหมายเดิมเหรอครับ
ก็คงจะดูรีไว้ดูในครึ่งปีแรกนี้ เมื่อจบครึ่งปีแรกแล้วดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของผลกระทบจากมือถือตลาดมือถือที่กระทบบ้างนะครับ
ครับ
แต่ก็กำลังพยายามที่จะชดเชยจากการที่ไปขายมือถือในตลาดต่างประเทศแทน
ครับ